เก็บมาแล้วก็ล้างกันนะคะ
แต่ละต้นน่ะเนาะ เป็นไงกระดอกกระเดีย
สะออนหลาย สะออนคักพุ้นน่ะ โอ้ย เขียวปื้อๆ เนาะ
หัวนี่
อวบๆ เนาะ โอ้ย สะออนคักแน่
มันคืองามคักคือกัน ขนาดแม่เฮ็ดเป็นผีบ้าเฮ็ดไว้ไอ้ตัวไอ้แก่ ดูสิ แล้วที่หันที่ไทยเราไปเอาเขาที่เก่าละ อย่าเสียแล้วเนาะ
อ้าว คุณแม่โชว์ผักหน่อยค่ะ
ตอนเกี่ยวมือ
ว้าว <laughs> ผักกระจ้อนนะคะ เขียวๆ พอละติแปลงนี่ ไป เดินไปฝั่งนู้นนะคะ โอเค ว้าว หัวไชเท้าออกหัวแล้วนะจ๊ะ อื้อหือ
มาเด้อเถอะ หอบผักเด้อบัดนี้
อันนั้นนะคะ ไปค่ะคุณแม่
ผู้เดียวนี่
<laughs> ลำไหนกินผู้เดียว ปาด วางยามก้นปังเลยจังใด
ลำนี้ก็ได้ เดี๋ยวหอมป้อมเลย อันนั้นมั้ง มันก็ยากนะสิ
ว้าว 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 ลูกเปลี่ยนมุมก่อน ผักนะคะ เก็บผักวันนี้นะจ๊ะ ฮึบฮึบ งามๆ จ้า ว้าว ทำสวน เก็บผัก ปลูกผัก
หัวไชเท้านี่ปูรูนี่
เออ ก็มาหดน้ำก็ มาหดผักก็บ่ได้สังเกตเด้แม่ นี่ เด็กช่วยกัน สิกินทันเลยนี่แม่
โอ้ย ตัวมันทั้งตาขาวหลัง
<laughs> งามอีหลีนะคะ พี่น้องค่ะ นี่นะจ๊ะ อวบๆ นะคะ พี่น้องจ๋า ท่านผู้ชมทุกท่าน งามอย่างคักเลยนะคะ อันนี้น่ะสิเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ ปีที่แล้วนี่ เฮาปลูกสิเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ สิบ่ต้นใหญ่ปานนี้เนาะ เอาแต่ว่าคะน้าต้นอวบจัมโบ้เฮาก็เอามาปลูกอยู่ไสแม่
พุ่นแล้ว ปากก็พุ่นแล้ว
อ๋อ บ่ทันได้เพาะอันนี้เนาะ ว้าว อันนี้สลัดนะคะ ทุกคนค่ะ พามาชมสวนจ้า ว้าว งามอีแท้เลย งามคัก งามว่า อันนี้นะจ๊ะ กำลังงามๆ หักเข้าไปเน้นๆ อวบๆ หนึ่ง สอง สาม ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บเด้แม่ ขั่วใส่หมู อ่อม อยากอยู่เด้ คิดอยู่ว่าสิเฮ็ดอยู่ มื้ออื่นเช้านี่ล่ะก็สิคั่วใส่หมู หมูบด
กาวอันนี้ก็งาม
จ้ะพี่น้องจ้ะ ไส
เนี่ย
อันใดจ๊ะ ผักกะหล่ำ
ผักห่อ
เฮ้ย งามหลายว่ะ พุ้นน่ะ
ปลูกอยู่ไว้เด้
ปลูกแซมไว้กับอันผักกระเทียมนะคะ คุณแม่ แล้วว่าผักกระเทียมนี่อันสิพอกู้แล้วเนาะแม่เนาะ
มันสิตาย เบิ่งดูนะหัวมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย พอกู้ออกนะคะ เก็บหัวก็จะเหลือต้นผักกาดขาวนะคะ แซมอยู่ อย่างงามเลยจ้า พี่น้องจ๋า งามๆ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เก็บไปแบ่งญาติๆ ทานกันนะจ๊ะ โอ้ย สิถ่ายทางปุ้นแม่กะโกงอัน
เอานี่หอมป้อมนี่บัดนี้
เอาแล้วเนาะ
ล้างน้ำก่อนเอามา
สวยๆ นะจ๊ะ ผักปลอดสาร ใส่ปุ๋ยมูลสัตว์หรือว่าปุ๋ยคอกนะจ๊ะ
อันนั้นเนี่ยที่เขาเนี่ยบงอีกนะครับ อันนั้น
ผักอีหยัง
ผักขาวนะ
ติ
พูดน่ะ
มันเฒ่าแล้วตัวนั้น
บ่เฒ่าพอดีนะ
สิไปปลูกใส่ มันคือทรงสิเป็นกอแล้ว
เป็นกระซ่างเอาไปปลูกได้งามคือเก่า
คืออยากเอาไปปลูกลงอันอยู่พุ้นแท้บัดนี้
อันนี้
อยู่โรงเรียนแท้เนาะ สิเอาอยู่เด้ แต่ว่าซัว เออ มันสิติดให้อยู่เนาะ
ติด
ย่านมันบ่ติดซั่นเด้
ติด มันปลูกง่าย
อันนี้เป็นผักหอมป้อมนะคะ บ้านเฮาเอิ้นผักหอมป้อมเนาะ แต่ว่าภาษากลางเพิ่นก็เอิ้นผักชีนะคะ อุ๊ย ความจำจะเต็มแล้ว มาม่า มาม่าสิไปหดเอาทางใด
ผักอัน
ลกเอาทางใดอีกบ่
อันพุ่นดิ ผักอีหยังก็
อ๋อ หอมแบง วันนี้เราก็มาเก็บผักนะคะ ไปต้มใส่ข้าวให้คุณยายจ๋านะคะ เพราะว่าคุณยายไม่สบาย
ต้มไว้ให้ใช้ป่วนมื้ออื่นก็พอนะ
หอมมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า หอมห่วยๆ เลยผักอันนี้ ได้กินผักอันนี้เราอยากกินลาบงัวนะคะ ลาบหมูก็ได้ ลาบไก่ก็ดี
ลูกเก่าแต่ว่าป้านี่
หอมมากจ้า หอมเปรย์ก็มีฝั่งพุ่นเด้แม่ หอมเปรย์ก็หอมดีคือกัน
สิเอาต้นใดวะเนี่ย อันนั้นน่ะ
หัวไชเท้าติ
ให้มาเดี๋ยวต้มจืด
นี่นะคะ เดี๋ยวจะถอนไปต้มใส่ข้าว
เดี๋ยวก็
ว้าว ให้คุณยาย ว้าว แม่ หัวอย่างใหญ่ ป๊าด ป๊าด หัวเดียวพอแล้วว่าซั่น ชูดู แม่
หัวใหญ่เลยนะจ๊ะ
สุดยอด อย่าเฝ้าหันมา หันมายิ้มให้แน่ ขอถ่ายรูปแน่
เออ หัวใหญ่เลยจ้ะ เออ หัวโตจังเลย
<laughs>
ว้า เสียวกุโลขึ้น
ไป ไปเก็บอันนั้นทางพุ่นบัดนี้เฮา นี่นะคะ เขียวๆ ไปเก็บหอมกันต่อนะจ๊ะ ไปจ้า ชมสวนกัน ฝั่งนู้นนะคะ ผักกะหล่ำจัมโบ้นะจ๊ะ นู่นนะคะ ฝั่งนี้ยังพันได้หดน้ำก็สิเป็นสีเหี่ยวๆ แหน่จักหน่อยนะคะ จ้า สวนใกล้บ้านอีสานไลฟ์สไตล์ค่ะ ไปเก็บหอมกันค่ะ เก็บหอมไปใส่ข้าวต้มโจ๊กนะคะ ให้คุณยาย ว้าวนะจ๊ะ อุ๊ยแม่ อันผักคะน้านี่บางต้นมันซ้อมดอกแล้วนี่ แต่ว่ามันพอได้มีดอกขาวๆ ออกมาดอก อุ๊ย มีแล้วดอกหนึ่งแม่ มีแล้วดอกหนึ่งนะคะ จะเป็นพันธุ์คะน้าพันธุ์เหมือนกับปีที่แล้วนะคะ ที่แม่ได้ปลูกไว้นะจ๊ะ อีแม่เราได้ปลูกไว้เนาะ ก็จะเป็นพันธุ์จัมโบ้นะคะ อวบๆ ดอกสีขาว อร่อยหวานเหมือนเคยค่ะ จักแล้วบ่เห็นขอตอมัน ได้ละบ่ ได้ละบ่ หอมแบง ไปจ้า ถอนต้นหอม ว้าว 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 มื้อวานนี้เว้นบ่ได้หดมื้อหนึ่งเด้ กะว่าสิมาหดมื้อนี้ เอาคุณแม่โชว์หน่อยจ้า หอมแบ่งนะจ๊ะ อ้าว ให้ลูกถ่ายรูปหน่อย อ่ะ โชว์หน่อยจ้า ยิ้มแน่ <laughs> หนึ่ง สอง สาม โอเค ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บรรยากาศชายทุ่งนะจ๊ะวันนี้
เขาเนี่ยเกิดอยู่ก่อน
สวนใกล้บ้านอีสานไลฟ์สไตล์ ขอบคุณค่ะ
บ่มีหญ้าเกิดดีแท้เนี่ย เขา